จักรวาลไม่ต้องการให้คุณไล่ล่า จักรวาลต้องการให้คุณตระหนักรู้ว่า คุณมีทุกสิ่งและเป็นมันอยู่แล้ว หยุดไล่ล่าสิ่งที่คุณต้องการ เพราะยิ่งคุณไล่ล่า มันก็จะยิ่งหนีห่างไกลไปจากคุณ จงกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการ และดึงดูดมันเข้ามา นั่นเป็นทางเดียวที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจงเข้าใจว่า คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว หยุดทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนั้นจะเริ่มต้นเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าหากคุณมีความลังเลสงสัยแม้แต่น้อย กระบวนการเหล่านี้ก็จะช้าลง ช้าลง จงรู้ไว้ว่า คุณเป็นใคร ต้องการอะไร เพราะคุณคือคนที่ทรงพลัง